สวัสดีครับ อยู่กับร้านขายเครื่องดนตรีและอุปกรณ์เครื่องดนตรี Your Guitar Shop นะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นเครื่องตั้งสาย Fortis นะครับผม จี ที สิบ นะครับ หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอ่าจะมาแนะนำแล้วก็มาสอนสำหรับมือใหม่ที่ยังใช้งานไม่เป็นนะครับผมอ่าสามารถเรียนรู้และทำตามไปได้เลยนะครับผม อันนี้ผมใช้โทรศัพท์มือถือตั้งไว้นะครับผมอ่าภาพเสียงถ้าชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อยากได้รูปภาพข้อมูลสินค้า หรือต้องการปรึกษาเกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะครับ ก็ inbox เข้ามาในเพจ Your Guitar Shop ได้เลยนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับ เมื่อได้กล่องมาแบบนี้นะครับ ผมแกะกล่องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะมีถ่านเป็นถ่านกระดุมนะครับ เป็นถ่านกระดุมเม็ดแบนๆนะครับ ผมเหมือนถ่านนาฬิกาทั่วไปนะครับ แล้วเราก็ใส่นะครับ ผมแล้วก็เวลาเปิดเครื่องก็กดค้างไว้นะครับ จะมีปุ่มอยู่ด้านหลังนะครับ ผมอ่าอันนี้ผมไม่เข้าลึกแล้วกันเนาะอันนี้จะมีทั้งหมดหลายโหมดเลยนะครับ ตั้งเป็นกีตาร์ก็ได้อูคูเลเล่อ่าไวโอลินเบสนะครับ ผมตั้งได้หมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับกีตาร์นะครับที่ใช้ทดสอบนะครับก็จะเป็นอารีล่านะครับ ผมอ่ากีตาร์โปร่งอารีล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับกีตาร์เนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ มีทั้งหมดหกเส้นนะครับ ก็สายบนสุดนะครับ เส้นที่หนาที่สุดนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นอ่าสายหกนะครับอ่าก็จะใช้เป็นโน้ต E สายห้าโน้ต A สายสี่โน้ต D สายสามโน้ต G สายสองโน้ต B สายหนึ่งโน้ต E เช่นเดียวกันกับสายหกนะครับผมอันนี้คือเป็น standard มาตรฐานเลยนะครับอ่าอันนี้ผมอยู่ในโหมด chromatic นะครับผมอาจจะเลือกเป็นโหมดกีตาร์หรือ chromatic ก็ได้ แต่ว่า chromatic ก็คือสามารถตั้งเป็นติด sharp ติดแฟลตได้นะครับผมจะละเอียดนะครับผมอ่าสำหรับลูกค้าที่ใช้อูคูเลเล่ก็ปรับเป็นโหมดอูคูเลเล่นะครับผมปุ่มที่ปรับโหมดนะครับ ก็จะอยู่ปุ่มเดียวกับอ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่า นี่นะครับ ได้กล่องมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็อ่าแกะกล่องนะครับ แกะกล่องเสร็จปุ๊บจะเป็นถุงหุ้มแบบนี้นะครับอ่าแพ็กเกจดีครับผม แล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวเราแกะออกจากถุงกันนะครับผมอ่านี่ครับผม แกะจากถุงเสร็จนะครับ ก็จะมีเป็นถ่านหนีบไว้นะครับผมอ่าแต่อันนี้ผมแกะถ่านออกไปแล้วเนาะอ่าก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าปุ่มอยู่ตรงไหนนะครับผมนี่นะครับอ่าเห็นไหมครับ สีนี่นะครับ ปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลาเปิดเครื่องให้กดค้างไว้นะครับผมอ่ากดค้างนะครับ เปิดปิดเครื่อง เวลาเปลี่ยนโหมดนะครับ กดที่ปุ่มนี้ทีเดียวนะครับ ผมหน้าจอก็จะเลื่อนเป็นโหมดต่างๆนะครับ ผมอันนี้ก็ใช้หนีบปกตินะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ผมหนีบนี่ครับ บีบหนีบเข้าหนีบออกปกตินะครับ อ่าโอเค
Okay.
ก็เดี๋ยวผมเริ่มบอกทีละเส้นก่อนเนาะอ่า เตรียมกีตาร์เตรียมเครื่องตั้งสายไว้นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ สายหกนะครับ อ่าโน้ต E สายห้าโน้ต A สายสี่โน้ต D สายสามโน้ต G สายสองโน้ต B สายหนึ่งโน้ต E อ่า เห็นไหมครับ ไวมากเลยครับผม เนี่ยครับดูความเสถียรของเขา เนี่ยครับ เนี่ยครับ วิ่งไวมากครับผมถือว่าเสถียรมากนะครับผมตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวบอกข้อแตกต่างก่อนเนาะถามว่าแอปพลิเคชันตั้งได้ไหมก็ตั้งได้นะครับแอปพลิเคชันก็คือเขาจะเป็นไมค์ที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เป็นรับสัญญาณเสียงเข้าไปนะครับ ตั้งได้ครับไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องตั้งสายแบบนี้จะทำให้ละเอียดกว่า แล้วก็เสถียรกว่านะครับ เวลาออกนอกสถานที่หรืออ่าพวกนักดนตรีที่เขาแบบเล่นตามร้านตามคอนเสิร์ตต่างๆ เขาจะใช้เป็นเครื่องตั้งสายแบบนี้นะครับผมอ่าแต่ละรุ่นก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปตามคุณภาพนะครับ ตามการใช้งานนะครับ
Okay.
อ่า คือหนีบแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรมารบกวนเลยครับผม มันก็จะวัดจากเนี่ยครับความสั่นของเสียงเนาะอ่า โอเค เมื่อรู้โน้ตรู้สายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวตั้งพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดีดนะครับ จะไม่ได้พูดแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีเครื่องตั้งสาย หรือว่ากำลังจะมาซื้อที่ร้านนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ตั้งตามผมไปได้เลยนะครับ ดีดเทียบเสียงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดีดเส้นละสองครั้งนะครับ อ่า มาเริ่มกันเลยครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับผมก็กอคลิปกลับได้นะครับผมหรือว่าทักเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับเครื่องตั้งสาย Fortis จี ที สิบ นะครับผมก็สงสัยข้อมูลสินค้านะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook Your Guitar Shop นะครับ หรือสั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ Shopee Lazada นะครับ ก็จะเป็นร้าน Your Guitar Shop เหมือนกันนะครับ แล้วก็อ่าหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หก นะครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้อีกทีนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเครื่องตั้งสาย Fortis จี ที สิบ นะครับผมอ่า จี ที สิบ นะครับ ราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับอ่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ